สวัสดีค่ะ สบายดี FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนล นะ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 20 เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาวันที่ 18 เข้านะคะ เข้าบนเนาะ เข้าบนตรงๆ สูตรนี้นะ สูตร 25 ประตูนี้นะ 25 หางเนี่ย เข้า เหลือจากตัด เหลือจากเอาแต้มมาตัดก็เหลือ 3 6 8 หางเนาะ งวดนี้เหลือ 8 หาง แต่เข้านี่ 41 เข้าตรงเนาะ ถ้ามันมาก็มาตรงเนาะ เลขออก 37 41 นี่ก็เข้าตรงนี้นะ เนี่ย เข้าตรงนี้ก็ได้กันไปเนาะ เพราะว่ามันมาตรงอะ ก็เลยได้ งวดนี้ได้ตรงๆ งวดนี้ได้บน แต่ล่างนี่ไม่เข้านะ ล่างเนี่ย ล่างนี้ไม่เข้า แต่เอาเลขเด่นมาตัดนะ แต่มันเข้าตัวกลับนะ นี่ไง ที่ขีดเส้นใต้สีแดงเนี่ย 73 เนี่ย 73 แต่เลขออก 37 เนาะ ออกตัวกลับ แต่เลขเด่นมาตัดมันก็เหลือเยอะเนาะ ตั้ง 25 หาง เหลือก็ มันก็ยังเหลือเยอะอยู่นั่นแหละ พอเอาแต้มมาตัดก็ไม่เข้าแต้ม เนี่ย แต้มมันไม่ถึงศูนย์ มันมี 1 แต้มอะ เนี่ย เข้าแต้ม 5 แต้มนี่ก็ งวดนี้ก็ไม่หลุด เข้าแต้ม 5 แต้ม เนี่ย ล่างออก 37 เนี่ย บนก็ไปออก 7 4 1 แบบนี้ อันนี้บนล่างที่ลงให้คือไม่เข้านะ แต่ไปเข้าเลขเด่นอยู่เนาะ เนี่ย เด่น 7 กับ 8 นี่เข้าอยู่เลขเด่น 7 เนี่ย อันนี้มีแค่ 27 แต่ไม่เข้าแต้ม 27 07 ไม่เข้าแต้ม ไปเข้าแต้ม 66 67 68 นู่น 17 นู่น นี่ก็คือว่าหลุดไป เดี๋ยวไปตามสูตร 25 ประตูก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาสูตร 25 ประตูนี้ก่อนนะ งวดนี้อ่ะ เดี๋ยวจะลงสูตรนี้ให้ก่อน สองตัวบนล่างเดี๋ยวลงให้ทีหลัง เอาสูตรนี้ไปก่อนเนาะ คลิปแรกเอาสูตร 25 ประตูนี้ไปก่อน อ่ะ อันนี้คือ 25 ประตูงวดวันที่ 20 เดือน 12 67 นะ เอา 25 ประตูนี้ไปก่อน เอาบนก่อนเนาะ บนนี่เอาเลขเด่นมาตัด เลขเด่นมาตัดก็จะเหลือ 1 79 70 83 84 87 89 80 93 94 97 99 90 03 04 07 09 00 49 40 เหลือประมาณนี้ เหลือกี่หาง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 เหลือ 19 หาง เอาเลขเด่นมาตัดนะ เหลือ 19 หาง ทีนี้เราเอาแต้มมาตัด เอาแต้มมาตัดนี่จะมีแต้ม 5 แต้ม 6 แต้ม 7 แต้ม 8 นี่นะแต้ม 5 แต้ม 6 แต้ม 7 แต้ม 8 แต้ม 9 มีถึงแต้ม 9 นะ เดี๋ยวจะไอ้นั่นจะตัดให้ดูแต้ม 5 เอาแต้มนี้ก่อน เอาข้างบนลงข้างล่าง 7 บวก 9 7 9 นี่แต้ม 6 แต้ม 6 แต้ม 7 0 7 0 อันนี้แต้ม 5 8 7 แล้วก็แต้ม 7 8 9 แต้ม 8 8 0 แล้วก็ 9 7 แต้ม 6 9 9 แต้ม 8 9 0 แต้ม 9 ทั้งหมดก็จะเหลือ 3 6 8 0 9 แต้ม 9 0 7 แต้ม 7 ทั้งหมดก็จะเหลือ 10 หางเนาะ เหลือ 10 หาง เหลือ 7 9 7 0 8 7 8 9 8 0 9 7 9 9 9 0 0 7 0 9 เหลือ 10 หาง โอ้ย คนสร้างบ้านพี่น้อง ไอเสียงดังคึกคักคึกคักอยู่ อันนี้คือบน มาดูล่างมั่ง อันนี้คือล่าง ล่างนี่ก็เอาเลขเด่นมาตัด ก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 14 16 17 18 20 22 โอ้โห เหลือเยอะมาก ล่างงวดนี้เหลือเยอะมาก ตัดได้แค่ ตัดออกแค่ 3 หางเองเนาะ 6 4 6 5 6 7 ที่เหลือ เป็นเลขเด่นมาตัดหมดเลย เหลือเยอะ เยอะเกินไปเนาะ มันเยอะแล้วก็เอาแต้มมาตัด แต้มมาตัดนี่ แต้มมาตัดก็จะเหลือ 32 แต้ม 5 34 แต้ม 7 38 35 แต้ม 8 แล้วก็ 42 แต้ม 6 41 แต้ม 5 44แต้ม8 45แต้ม9 51แต้ม6 52แต้ม7 54แต้ม9 61แต้ม7 62แต้ม8แค่นี้มั้ง แล้วก็14แต้ม5 15แต้ม6 17แต้ม8ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะทุกคน เหลือกี่หาง3 6 9 12 15เหลือ15หาง ที่เหลือตัดนะ อันนี้ที่เหลือตัด เหลือตัดล่างเหลือจากเอาแต้มมาตัดเหลือล่างเหลือ3 3 2 3 3 3 5 4 1 4 2 4 4 4 5 5 1 5 2 5 4 6 1 6 2 4 1 1 4 1 5 1 7ก็เยอะนะงวดนี้เหลือเยอะมากทุกคนมันตัดไม่ได้แล้วถ้าเพื่อนๆมีแต้มที่แม่นกว่านี้ก็ให้เอามาตัดอีกเนาะให้เอามาตัดเอาอีกถ้ามีแต้มแม่นๆเนาะก็ลองมาตัดดูนะทุกคนนะ เผื่อมันช่วยลดต้นทุนเราไงถ้ามีแต้มมาตัดนะ เหลือตั้ง15ห่างงวดนี้อ่ะเหลือเยอะมากมาดูบนเหลือจากตัด บนเหลือจากเอาแต้มมาตัดเนาะเหลือ79 70 07 87 89 80 97 99 90 09บนนี่เหลือไม่เยอะบนเหลือ10หางไม่เยอะ10ไม่เหลือ9 3 6 9 10เหลือ10หางบนน่ะ4ตัว3ตัวอย่างนี้นะ มักชอบก็จัดนะทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ มักกะจัดคัดกับผ่านเด้อค่ะเป็นเพียงแค่แนวทางจ้า3ตัวก็ มี180 280 587 387 170 370 ตัดให้แล้วเหลือแค่นี้ทุกคนเหลือเยอะมาก อันนี้ล่างอันนี้บน บนนี่เหลือ10ล่างเหลือ15ไม่รู้จะเข้าหรือว่าจะหลุดนะ เบิ่งไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลขทุกตัวก็มาจากการคำนวณย้อนหลังทั้งนั้นไปหน้าก็บ่รู้เนาะว่าเลขสิเข้าหรือว่าสิหลุด ให้ไปเลือกเอาเนาะ ให้ไปเบิ่งแต่ละซองใส่กันเอาว่าซองใดที่เพิ่นนั่นมีเลขเด่นเลขเน้นไหมให้มาจับใส่เนาะว่าเพิ่นเน้นตัวใดเด่นตัวใดก็ไปเปรียบเทียบใส่กันเอา เน้นตัวใดก็ให้อัดตัวนั่นจับตัวนั่นเนาะเพราะมันหลาย มันตัดให้บ่ได้อ่ะคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ดูไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ก่อนจะนำตัวเลขไปลงทุนก็ให้พิจารณาก่อนตัดสินใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ